สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เก็บหน้า
วันนี้
หยุดหยุด
เราจะสอนให้คุณหมอเป็นควานช้างนะครับผม
หยุดหยุดหยุด หยุด เฮา เฮา เฮา
ฮะ
เออ
เออ เฮ้า
คุณหมอเรียนหมอมาเยอะแล้วครับ
เรียนเป็นควาน
เดี๋ ยวจะสอนให้เป็นควานมั่งครับผม
ไป
ไปไหนไปไหน
เดิน
เรากลับมา
ฮะ
หมุนกลับมา
กลับอ่ะ
หมุนกลับ
เบนเบน
แค่เดินก็ยากแล้วให้หมุนกลับ
เบน เบน เบน
เออ
ไปได้
เบน
เออ
เบน
เออ
สนุกไหมครับคุณหมอ
ค่ะ
เบน เบน
สบายมากค่ะ
แล้วก็กระดิกขาทั้งคู่เลยครับ
เดิน เดิน เดิน
อย่าไปนี่อย่าเกาะหลังเดี๋ยวมันจะนอน
อ๋อ
อะไรนะ
เราต้องกระดิกขาทั้งสองข้างเพื่อให้เดินหน้า
อ๋ อ
อาตีเดินเดิน
เดินเดิน
เดิน
เตะไปข้างหน้า
เดิน
เตะเตะ เดิน
เดิน
จะรับเดิน
เดินเดินเดิน
เดินพอน้อง
เดินเออ
เดินไม่ก็น้องเดินนะ
เห็นยากเลยอ่ะโอ้โหนั่น
เหงื่อตกเลยค่ะ
เนี่ยตัวนี้ขี่ง่ายกว่าฟ้าใสผมว่า เอา
เอาสั่งให้หยุดก่อนเอา
หมอแอมสอนลูกศิษย์ให้เป็นหมอแต่ผมจะสอนให้
เอา
คุณหมอเนี่ย <laughs> เป็นควานเนี่ย
เอา
เออ
เผื่อไว้วันหน้าจะไม่มีคนเลี้ยงแสนรักก็จะได้ให้ไปเลี้ยงครับผม
น่ารักมาก
คนข้างหลังก็ได้วิชาไปเยอะเลยครับ หลักๆก็คือวิชาลากโซ่
มันเริ่มนั่งสบายขึ้นพอนั่งสักแบบหนึ่ง
เออ
คือมันชิน
ขึ้นมาตอนแรกมันจะโครงเครง
ครับมันชินมันก็จะนั่งสบายขึ้นครับ
นั่งนั่ง นั่ง นั่ง
ก็คือ
นั่ง
คนเต่าเปียก
นอนนอนนอนลงไป
กลัวจะเต่าเปียก
นอนนอน
เอาจะลงนะคะจะลงแล้ว
นอน
อ่ะก็สั่งให้ลง
นอน นั่งลง
เออเด็กสั่งแล้วเนี่ย
นั่ง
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 ดูว่าคุณหมอจะสั่งให้ช้างลงได้ไหมนั่งลงได้ไหม
นั่ง นั่ง
นั่ง
ได้อยู่
เออ
ได้อยู่
นั่ง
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 เลี้ยงช้างได้อยู่ครับ
เออ เฮาอย่าเพิ่งลุกเฮา
เอ้ย ลุก ลุก
ขอบคุณมากแสนรัก
เป็นไงมั่งครับ
ยิ้มค่ะ
เมื่อยไหมครับ
นิดนึง ยิ้มเอาใหม่ หนึ่ง
บนสูงเลยบนสูงเลยแสนเอา
แสน
บนสูง
เอา
รัก
สูงบนสูง
เอา
แสนรัก
ใครที่อยากมาขี่ช้างเล่นสัมผัสกับน้องช้างอย่างใกล้ชิดก็มาที่ได้นะครับที่ มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับผม มาเจอกับแม่แสนรัก
แล้วก็มาเจอควานด้วยนะคะ
แล้วก็มาเจอคุณหมอแสนสวยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ